การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.เป็นหัวข้อสำคัญที่ได้รับความสนใจอย่างมากในชุมชน ซึ่งเป็นการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค กกบห.ที่มีความสำคัญสำหรับการเตรียมตัวสู้ศึกเลือกตั้งในอนาคต การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคปชป.เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเตรียมตัวสู้ศึกเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ได้เป็นสถานที่จัดการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคใหม่ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่มีความสำคัญมากสำหรับพรรคปชป.โดยมีสมาชิกพรรคที่อดีตเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.ที่ลาออกไปแล้วกลับมาอยู่กับพรรคเพื่อเข้าร่วมการประชุมนี้อย่างคึกคัก แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคนี้มีสิ่งที่เป็นเพียงเพราะและเป็นเพียงเพราะ เวลา 10 นาฬิกาการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคได้เริ่มต้น ซึ่งนายเทิดพงษ์ชัยนันท์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคคนที่ 7 ขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ โดยไม่มีคู่แข่งในการเลือกตั้งนี้ ซึ่งสมาชิกได้หย่อนบัตรลงคะแนนเสียงตามขั้นตอนที่กำหนดไว้แบ่งเป็นสส 40% และอดีตสส 40% และสาขา สมาชิกพรรค 20% นายอภิสิทธิ์ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคด้วยคะแนน 96.18% ที่ได้รับการปรบมือจากสมาชิกในห้องประชุม นายอภิสิทธิ์ได้ลุกขึ้นมากล่าวเปิดใจว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประชุมวันนี้อย่างพร้อมเพรียงและมอบความไว้วางใจให้กับพรรคอีกครั้งตอนเดินเข้ามาสื่อมวลชนถามว่ารู้สึกอย่างไรที่กลับมาบ้าน ซึ่งนายอภิสิทธิ์ตอบว่าใจไม่เคยไปไหนเพราะเพื่อนสมาชิกหลายคนมาคุยให้กลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคซึ่งสิ่งที่หนักใจที่สุดคือเวลาที่จำกัดที่จะเติมกำลังให้กับพรรคเราได้อย่างไร แต่ที่น่าสงสัยคือการเลือกตั้งนี้มีสิ่งที่เป็นเพียงเพราะและเป็นเพียงเพราะหรือไม่ นายอภิสิทธิ์กล่าวต่อว่าได้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดที่ผ่านมาเชิญชวนคนใหม่ๆเพื่อเข้ามาอยู่กับพรรคต้องการให้สิทธิ์ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าผสมผสานกันขับเคลื่อนพรรคตั้งแต่ทำงานมาเพื่อนร่วมงานอายุมากกว่าตลอดเลยขอว่าครั้งนี้ขอให้มีหลายๆคนอายุน้อยกว่าบ้างจะได้เป็นคนที่มีผมสีขาวอยู่คนเดียว ดังนั้นต้องเสนอชื่ออีกหลายคนที่ไม่ได้เป็นองค์ประชุมบางคนต้องยกเว้นคุณสมบัติจึงขอประธานที่ประชุมว่าเมื่อเอ่ยชื่อจะให้ท่านนั้นมาแสดงตัวตามข้อบังคับพรรคเพราะผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องอยู่ในที่ประชุม สรุปกรรมการบริหารชุดใหม่จำนวน 41 คนประกอบด้วยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรค รองหัวหน้าพรรคตามภารกิจจำนวน 8 คนด้านเศรษฐกิจกรจาติกวณิช สกดิจิทัลดร.การดีเลียวไพโรจน์สื่อสารองค์กรนายจุรีนุ่มแก้วสตรีเยาวชนความยั่งยืนนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีเศรษฐกิจระหว่างประเทศนายวีรพงษ์ประภายุทธศาสตร์การเมืองประสานการเมืองภาคประชาสังคมนายสาธิตวงศ์หนองเตยต่างประเทศนายอิสราสุนทรวัฒน์และการศึกษานายอัมพรพินะสา เลขาธิการพรรคนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์รองเลขาธิการพรรคจำนวน 6 คนกันตะวันตันเถียนขยันวิพรหมชัยเจอามิงโตตาหยงประชายอดวานิชราเมศรัตนเชวงศ์และหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุล เหรัญญิกเจิมมาศจึงเลิศสิรินายทะเบียนผ่องศรีธาราภูมิและโฆษกพรรคพงศกรขวัญเมือง รองหัวหน้าพรรคดูแลภาคละ1คนรวม5คนภาคเหนือสงกรานต์จิตสุทธิภากรภาคกลางเมคินเอี่ยมสะอาดภาคอีสานธนพรสมศรีภาคใต้ชัยชนะเด็ดเดโชและกรุงเทพมหานครสกลทีพัทยกุล หัวหน้าสาขาตัวแทนพรรคประจำจังหวัดภาคละ1คนรวม5คนภาคเหนือคณิษฐานิพาเกสมภาคกลางสิทธิชัยจรานุพันธ์ภาคอีสานวิมลมลิลาภาคใต้สาครเกี่ยวข้องและกรุงเทพมหานครกฤษชนเมธีนพอนันท์ ตัวแทนสมาชิกสภาท้องถิ่นจำนวน2คนธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลและสมชายเต็มไพบูลย์กุล กรรมการบริหารที่มาจากที่ประชุมใหญ่จำนวน8คนธนิตพลชัยนันท์ยุพราชบัวอินวิรัตร่มเย็นสมมาตรวิสุทธิวงศ์ดร.ชเวงศักดิ์พลลาภรัชดาพรแก้วสนิทธีรพัฒน์พริ้งสุลกะและอรนงค์กาญจนชูศักดิ์ คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครจำนวน11คนประกอบด้วยขยันวิพรหมชัยกันตะวันตันเถียนกุลจัญญาวิวัฒน์หม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลประชายอดวานิชอัมพรพินสาวิมลมณิลาสัญชัยแช่ลิมสมชายเต็มไพบูลย์กุลดร.พิมพีพันวิชาชาติกุลและสาธิตปิตุเตชะ และนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคปชป.การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคปชป.ได้เสร็จสมบูรณ์และมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคใหม่ซึ่งเป็นการเตรียมตัวสำคัญสำหรับการเข้าสู้ศึกเลือกตั้งในอนาคตการเลือกตั้งนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและชุมชนอย่างมากซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพรรคปชป.ในการเตรียมตัวสู้ศึกเล